ได้แล้วเหรอ ขอบใจเอ้ยแม่ดุ เออใจ เก่งเก่งเอ้ยวิวนี่ แพงน้องบ่ เอ้ยเอ้ยพิงได้น้องพิงได้แพงเอ้ยแม่ดุแพงเอ้ยก่อน อืมเก่งแท้อันนี้บ่ แพงกันโอ้ยรักกันโอ้ เสียเด้ เวลาเพิ่นรักกันกะ
เขารักกัน
รักกัน อืม บ่อยากให้น้องเมื่อได้นี่ถึงเวลาน้องสิเมื่อติเห็นอ่อนเมื่อ เห็นอ่อนน้องแล้วบัดนี้
แม่เขาต้นพิงอ่ะ
งามบ่
นะ
อืม
สีแดงต้องอยู่
แสดงต้องอยู่ <laughs> โดยอ่าอ่าบัดนี้มายืนข้างๆน้องพิงดู ยืนข้างน้องพิงดู แล้วยืนให้น้องให้ป้าลุงบังดูไผก็สูงกว่ากันไผใหญ่กว่ากันนี่บังดู โอ้
โอ้ยใหญ่กว่า
สบายดี พิงกี้ สบายดี ไผห้องนะลูกไผห้องนะ จูจูห้องยังอะนะ ฮะ ฮะห้องตอบกันได้นกเอี้ยงสองตัว หู อย่าห้องลูกอย่าห้อง จะผูกคอนะประตูเห็นยังอะนะ อ่าน จุช กินนุ่มของไผ่นี่นุ่มไผ่นี่นะ นุ่มจู บ่ลูก อืม นุ่มจู พาน้องพิงมาดินน้ำจูเด้อป้าดุง ดื้อไปพี่น้องเอ้ยอยากมาแต่เวียกอะโอ้ยอยากมาดินน้ำจูนี่ โอ้ ให้พ่อมาหับอยู่นี่ มาดินน้ำจู ย่างอือหาเอ้ยจู ไปพุ่นน่ะเอ้ยจูนะเอ้ยจูแก้เปิดพุ่นน่ะเอ้ยจู โอ้หมากนี่หมากมูนี่ หมากแตงโม หมากแตงโม ลบไปลูก ลมเลยลมเลยลมเลย เฮ้ย จู มาพี่ลูกมาพี่พี่มาพี่ มาพี่มาพี่ มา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 แม่จะจับเด้อ อ่ะขึ้นขึ้น ขึ้นขึ้นขึ้นเย้ เย้ เอฟ ซี ถามว่าน้องพิงจักปี หนึ่งปีเขาเดือนสิบเอ็ดนี่เนาะ โอ้ มือวันที่สิบหกสิฮอดนี่ก็ปีกับสิบเอ็ดเดือนให้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวใกล้วันเกิดแล้ว เอามาลูกมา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 ไปหาของเด่นผู้ โอ้ยเอามาเอามาพี่ฮัม มาพี่ลูกมา มาไว้ไว้ไว้ ไปไปไปให้จูได้ลูกให้จูนะ ฮะ ให้จูได้พุ่นอ่ะจูจูเอ้ยเฮ็ดยังอันนั้น โห ฮะนั่งเฝ้าประตูขวดกินอยู่หู ฮะ ปัดใส่หมูว่า อ่าได้จูปัดใส่หมูว่ะ มันได้น้องพิงโทรหานะ โทรหาจูดู โทรหาจูดู
จู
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 อยู่ไส <laughs> อยู่ไสจู มาดู อยู่ไสจู
ไป
บาย
ไม่เลย
เอาไว้หมองเก่าลูกเด้อ อืมเอาไว้ จะคนของดินเนาะเอ้ยจูมาแม่ให้มามันนั่นเปียกนะ เออ จูมาได้จูมาได้จูมาได้ จูจู จู อ่ะ
แม่
เห็นไหมยัง
สับจับใจ
หืม
อยากได้สีแดง
ไอ้สีแดงสบายดีป้าลุงก็เถอะ
อยากได้สีปลาลูก
ขอน้องพิงค์สนใจอะไรกะ
อยากได้สีแดง
พิงค์เอ้ยขอแน่เหรอ อย่าบ่ยากลูกหล่ะขอก่อนขอขอ
มันมีตาเนี่ย
<laughs> เอาโทรศัพท์จะเพเลยเนาะมึงพิงค์บ่แม่ใช่นั่งมา เอาลูกหล่ะแม่ อ่ะอ่ะ
อยากอยาก
หืม
อยากอยาก
อย่าขึ้นบ่อย่าขึ้นบ่
อืม
อืม
อยากได้ข้าวของเพชรอยากได้สีแดงคน
เปิ้นป้าตาไปเปิ้นป้าตามาหาไป
อยากได้สีแดง
ไปไปป้าจับให้น้องพิงอยู่ไปลูกไป ไป ไปเอิ้นป้าตาไปเอิ้นป้าตาเถอะไปลูกไป มาหารถอันรถโทรศัพท์มาแน่เถอะไป
อยากได้เครื่องของพี่ป้าไปเอาให้แน่
โอ้พ่อก้อนอย่าน้องพิงร่มไม่ลูกนะอย่าน้องพิงร่มนะ
ป้าไป
พ่อก้อนพ่อก้อน มาคนไหนนะป้าตาเอ้ยโทรศัพท์สีแดง อยู่ในกล่องมีว่าเนี่ยคือของน้องพิงนี่บ่เอามันบ่มีทาน อยากได้โทรศัพท์สีแดง
อยากกิน
สีแดง
ดิ
โทรศัพท์ตัวเพบ่ได้เนาะ
แม่ แม่
เออ
แม่ แม่ แม่
เฮ้ยใช่ไหมป้าลุงบังด้วย
เอ้ย
ใช่ใช่ป้าลุงบังดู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 ตาเตียงนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งเบิ่งดูดูดูว่าเตียงทองนี่เบิ่ง ลงไปดู
อืม
ใช่ อย่าเฮ็ดลูกหล่ะอย่าเฮ็ดขี้น้ำกันลูกหล่ะอย่าขี้น้ำกัน มาลาบ่เห็นกันนี่ก็แพงกันโทรหากันสมาดินน้ำกันแล้วก็กัดกันหวยพี่น้องเอ้ย ส่งเพิ่นเอ้ยน้องเพิ่นนี่ อย่าเฮ็ดลูกหล่ะอย่าเฮ็ดพุ่นละป้าปา
อย่าเพ่
อยู่ใช่บิวโทรศัพท์สีแดงอยู่ใช่ลูก หืม ไปบอกป้าไหม
ตักนี่ใคร เธอ
หืมดู
เพ่
บ่
ป้า
เลยมีแต่นี้ มีแต่นี้
ให้ป้าไปค้นโทรศัพท์หาอยู่ผู้
นี่ว่าหานี่ บ่มีลูกไอ้
มีแกงเดียวแน่
โอ้ยงามแท้นี่ ไป ป้าลูกเอ้ยมึงในหลานสาวใคร ไอ้นี่นะมันดูตาเตียงนะมึงเนี่ย
จับป้า
เนี่ย ฮะ
ป้าจับ
จับจับจับใช่มามามาเข้ากันเข้ากันป้าจับพี่ เอ้ยอ้าว
เย้
โอ้บดีไม่ได้ใช้แม่กันสั้น
จิ๊บเบล
ใช้มือจับเอาเลย งามแท้ไพ่นี่ อ๋อ สามคน
เออ
เฮ้ยใช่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 
น่าพิงเนม
ฮะ
พิง
พิงยังก็
พิงกี้
พิงกี้ เจ้าเลยสะ เจ้าเลย
บิวดี้
บิวดี้ ลูกไผ่ ฮะ บอกโอ้โอ้โอ้เย่ลูกละบอกป้าลุงลูกจะแม่จะซื้อยังแม่เจ้าน่ะ
แม่
ใช่แม่เจ้าน้องพิง
แม่
เออใช่น้องพิงจ้ะ น้องพิงเด้เออใช่ไอ้บิวเลยค่ะ อืมใช่ป้าตาได้คนได้ป้าตาได้
โอ้ย
ใช่ป้าตาได้ นี่ป้าป้าตา
เออนั่นแหละหมูเห็น
อืม อยากได้โทรศัพท์สีแดงเหรอนะเครื่องดินเครื่องดินลายโพดเจ้าไว้กล้องลายบาทนี่
กล้องลายกล้องเนาะ
ลายกล้อง เนาะ
ไม่เอาดอกใจ
เออลูก
ดอก อ้าว วะ
อืมถูก
ป้า
เออ
แม่เขาเห็ดนี่
พอเลยพอกันเลยเร็วเร็วเร็วพอกันเลยแล้วก็ลุกลงก่อน นะ ดินกับหลานกับลูกสาวมานี่
ป้าไง
โอ้กิ่งที่นี่ ออกกำลังกายหนึ่งหันหน้ามาพี่แต่ว่าหันหน้าใส่ป้าดุ้งเหรอว่าพี่สิหันหน้าไปพูด เออเออ ออกกำลังกายหนึ่งสองไปเอ้ย สามสี่ห้าหก น้องพิงแล้วเออไอ้จูล่มแล้วนี่จุล่มปากแตกกันนี่ เฮ้ยจูครึ่งแล้วลูกแล้วครึ่งแล้วนะเอ้ยเอ้ย ให้ดื้อบ่บิวบ่ ฮะโอ้ยระวังคางต่ำข้างเลยลูก ต่ำข้างเลือดปากแตกออกอุ้ยแม่ใบให้ป้าโลด
แม่
หืม
แม่เชีย
เสียงยังลูก
หมา ป้า
เห็นไหมลูก บางคนก็ถามว่าน้องพิงหันฮอดสองปีแล้วบ่ยังบ่ฮอดยังเหลืออีกเดือนไป
เฮ้ เฮ้
มันเกิดน้องพิงนี่น้องบิวจะเอายังหายน้องบิวน้องพิง
ว้าว
ฮะ
เอาแค่
เค้กก้อนใหญ่ปะ อืม
สีชมพู
เอาสีชมพูเลยให้ไปชื่อให้นะให้แม่ใบหรือพ่อเตียง
พอเตียง
ให้พ่อเตียง ระหว่างพ่อเตียงกับแม่ใบเพชรมีเงินหลาย
พอเตียง
พ่อเตียงมีเงินหลายกว่าแม่ใบบ่มีว่าแม่ใบนะ
บ่มี
เออแม่ใบบ่มีเงิน มาพี่ได้อลูกเลย มาพี่มาพี่ลูกหลานมาพี่มาพี่ มาพี่ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาเด้อมาเด้อ มาหาแม่พี่เด้อ
มาจับ
หืม เห็นแล้วลูก
จับ
มันได้มันตกเลย อ่า
ไม่ภาษาบิน
เจ้าชื่อยังเจ้านะ
เดี๋ยวมัน
ไอมอนเออโมเมนมอดบ่ไอมอนบ่ ชื่อยังก็บิว ไอ ไอยัง
มัน
ไอมอนโอ้ พังพังพังพ่อเจ้าชื่อยังบิว พ่อเจ้าชื่อยัง
เตียง
แม่เด้
ไม่ไป
เออถามน้องพิงดูบัดนี้พิงชื่อแม่เจ้าชื่อยังเหรอ
แม่เจ้าชื่อนะ แม่
ใช่ใช่แม่เจ้าใช่หรอใช่แม่เจ้า
ใช่แม่เจ้า
ใช่แม่น้องใช่แม่น้องพิงนะ ใช่ป้าป้าเจ้าใช่หรอ
ใช่ป้าป้าเจ้านะ ไว้
อยู่เฮือน
เพื่อนบอก
<laughs> ป้าป้าเจ้าแพงอยู่บ่ฮะ
ป้าป้าจะเพลงอยู่วะ เพลง
แพงอืมเจ้าได้แพงอยู่บ่ป้าป้าน้องพิงนะ
เพลง
อืมแพง แพงแพง
ไป
ฮะ
ไป
ได้น่ะลูก
ป้า
เออ บางเด้อลูกเด้อบางปากกันเลยกระทับเด้อ ตับพับปุ๊บโอ้ปากแตกเลย
จิงกบิว
หืมนี่ลูก
เนี่ยมัม
จะกินมั่มเลย
อืมจูไปหาอร่อยก่อน
เออ ป้าป้าป้าพาน้องไปกินมั่มปะกินในเฮือนผุนปะ
ตัวจะไปเอา
มั่มมั่มน้องน้องกระตาได้นะ
แม่
เฮ้
น้อง อืม
ฮะอยากนั่งใช้
อืมน้อง
เอออยากนอนอยากนอนใช่น่ะ
อืม
โอ้ยป่าดงเลยอยากนอนมันก็
แม่
อยากนอนขาแม่พี่
แม่อยากนอน
เอาโอเคโอเคอยากนอนกับป้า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 สบายดีป้าดุ้งก็ไปลูกไป <laughs> อยากนอนอยู่กลางเดินอยู่โอ้ย โอ้ให้จูได้ให้จูได้ไปโอเคไปพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ขอลำลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อบ่มีอย่างไรเนาะพาดินกับลูกกับหลาน โดยอ่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสบายดีเอ้ามาแน่ผู้โอ้ยเอาแม่มาให้น้องพิงมาแน่หมองเพิ่นดินกะหกหก
แก
หืม
แกไปเด้อเนี่ย
จะแม่ไม่น้องพิงบ่
เอาไหน
จับจับจับ จับจับจับไปชีวิตนี่เอ้ย
จะไปเด้อทางเนี่ย
จับ <laughs> เฮ้ย
น้องมิวจะไปเด้อ จะไปเด้อทางเนี่ยมันเหนียวแล้ว
เฮ้ย อืมเดี๋ยวไป
น้องมิวจะไปเด้อ
อืม อ่ะ ยังดุมายัง
ปังแล้ว เนาะ
หืม น้องพิงหายอ่ะนะ พุ่นลูกพุ่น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 จอกเจ้าพุ่น
ป้า
หืม พุ่นพุ่นพุ่นจอกพุ่น อืม ถอดแค่วันนี้ถอด อ๋อเก่งแท้นี่ ถอดนมให้น้องพิงก็เป็นนะนี่ อ๋อ ว่าสิจบคลิปเลยเพิ่นเอานมมาให้น้อง
อะไรเนี่ย
ชวนน้องมาออกน้องมาน้องพี่ลูก มาลูกมามาเห็นไหม
ไปไปเลย มันเหนียว
อ่ะ อ่ะปิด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 เห็นน้องลูกอ่ะ
เห็นบ่มีนะบอกว่ามันเหนียว
ไปบ่ บ่ไล่บ่ไล่ บ่เห็นไหมเห็นไหม โอ้ย ไปไปให้น้องพริกก่อนนี่ พริกแม่มได้แล้วเหรอ ขอบใจเอ้ยแม่ดุ เออใจ เก่งเก่งเลยวิวนี่ หาแม่ไม่น้องพิงกินก็ได้อันนี้ แพงน้องบ่ เอ้ยเอ้ยพิงได้น้องพิงได้แพงเอ้ยแม่ดุแพงเอ้ยก่อน อืมเก่งแท้อันนี้บ่ แพงกันโอ้ยรักกันโอ้ เสียดิ เราเพิ่นรักกันกะ
เขารักกัน
รักกัน อืม บ่อยากให้น้องเมื่อได้นี่ถึงเวลาน้องสิเมื่อติเฮ็ดอ่อนเมื่อ เฮ็ดอ่อนน้องแล้วบัดนี้
แม่ก็ต้นพิงอ่ะ
งามบ่
นะ
อืม
สีแดงมันต้องอยู่
แสดงตั้งอยู่ <laughs> โดยอ่าๆบัดนี้มายืนข้างๆน้องพิงดู ยืนข้างน้องพิงดู แล้วยืนให้น้องให้ป้าลุงบังดูไผก็สูงกว่ากันไผใหญ่กว่ากันนี่บังดู โอ้
โอ้ยใหญ่กว่า ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าบ่ตัวนะโอ้ อ้ายใหญ่กว่านี่
พิงน้อย
พิงน้อยกว่าหมู่บ่
ใหญ่กว่า
อืม
เว้ยใหญ่กว่าเว้ยใหญ่ตรงนี้วะคนน้อยกว่า
<laughs> โอ้ใหญ่ดีนี่
เนี่ยเนี่ย
โดยอยากมานอนอยากนอน
เนี่ยเนี่ย
อยากนอนกินแม่มบ่ลูก
เอ
อ่าสบายดีป้าดุ้งก่อนสสบายดีป้าดุ้งอ่ะ
เนี่ย
บิวบิวว่าสบายดีป้าดุ้งก่อนลูกมาพี่พี่พี่
เนี่ย
โดยอยากนอนกินโอ้ยอยากนอนนะอยากนอนแน่สบายดีป้าดุ้งไปเด้อเด้อ
ไปนอนไป
ไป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 สบายดี
สวัสดีป้าลูก
โดย ไปไปโอเคไปพี่น้องเอ้ยไปเด้อเด้อพอกันอีกคลิปหน้าเนาะ
นอนนอนอยู่ใน